งัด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 
ค่ะลบหน่อยร้อยสามลบหกสิบสอง
สวัสดีครับ สวัสดีเอฟ ซี ทุกท่านทุกคนนะครับผมพบกับเราช่องพังปีใหม่ Channel นะครับผมวันนี้ ก็หนุ่มเสกมาเยี่ยมนะครับผมก็มาทำน้องดาวนะครับผม
ฮะ เด็กหญิงหมุนคุณพูดอะไรฉันไม่ได้ยิน
กับ ช้างนะครับทีมงานนะครับผมของหนุ่มเสกนะครับผมมาวันนี้หกเชือกนะครับผม
พี่ขวัญร่วมกฐินห้าร้อยค่ะไม่ได้ร่วมเพราะไม่ต้องดีใจ
มาเยี่ยมน้องๆแล้วก็มาเป็นสายบุญนะครับผม
จากคุณพี่ไพฑูรย์ห้าร้อยคะแนนค่ะ
ก็พอดีเป็นบุญที่บ้านนะครับผม
ห่วยพ่อหรอวะ
บุญที่บ้านของคุณ
กฐินค่ะกฐิน
หนุ่มพ่อหนุ่มเสกนะครับ วันนี้โอ้โห ผู้ใหญ่ใจดีร่วม สายบุญนะครับจากน้องดาวทำบุญนะครับผม ก็โมทนาบุญให้ เอฟ ซี ทุกท่าน มีแต่ความเจริญเจริญนะครับ
แม่ชีมนทวัน
กายสุขใจ ร่ำรวยเงินทองทุกคนทุกท่านครับผม
ห้าร้อยคะแนนทำบุญสาธุ จากป้านกทำบุญสองร้อยคะแนนค่ะ จากพี่ยองสองร้อยคะแนนค่ะ จากป้าพาหนึ่งพันคะแนนค่ะ
โอ้โหน้องดาวน้องดาวมันไปไกลไกลพ่อมัน
ว่า
พ่อมันทำนะครับผม
มึงเห็นคุณพ่อสิ
พ่อมันทำน้องดาว
โอ้ยเหลือเก้าสิบเอ็ดมัดค่ะ
หนุ่มเสกหรือว่าหนุ่มเสกของเรานะครับผม
บ่ บ่แม่นเพิ่นอยากให้หอมซอเต้นอยู่
โอ้ยปลากระแยงปลากระแยง โอ้น้องดาวเขาครับอยู่
เดี๋ยวค่ะสาธุเอาก่อน
ไม่กลัวเลยนะครับผม
พี่ทิพวรรณห้าร้อยคะแนนค่ะสาธุ อ่าพี่ประภา
ส่วนสาวสวยเราจะไปไหนครับสาวสวยเราขยับ
สองร้อยคะแนนค่ะสา
หลบทางนะครับผมอยู่กับน้องอุบุญนะครับผมอยู่บ้านน้องเม่งนะครับผมโน่น เพราะว่าช้างช้างใหญ่มาหลายเชือกนะครับไม่ไม่พอที่สถานที่ยืนก็
โอ้อ้วนได้กระถินต้นใหญ่แล้วเด้อ ใช่เดี๋ยวพาเดอะแก๊งไปเลย
สาวอุบุญกับปีใหม่ก็ไปอยู่หลบฝั่งนู้นสักครู่นะครับผมแล้วก็กลับมาหาน้องๆเหมือนเดิมนะครับผมเพื่อนๆครับมาดูน้องเรา
ถุงไงครับถุงไง อ่าพี่แมมสาธุ อ่าจากพี่ดาราลิน กฐินห้าร้อยค่ะ
สาธุนะครับผม
มีหลังไหมมาบอ
ครับยืนยืนแถวเรียงนะครับผมโอ้โหสุดยอดเลยครับผม
แม่ค่ะต้นกฐินดกเต็มต้นแล้วค่ะตอนนี้
นิ่งมากเลยครับ
มาค่ะ อ่าจากพี่ปู พี่ติมาห้าร้อยคะแนนค่ะ แล้วก็ให้อ้อยด้วยห้ามัดจ้า
สาธุ ขอบคุณครับ
ค่ะ จากพี่เปิ้ลวราพรห้าร้อยคะแนนค่ะสา
เป็นผู้ใหญ่ใจดี สุดยอดเลยครับผมน้ำใจจากแฟนคลับเอฟ ซี นะครับผมสาธุ
ธุ ค่ะทั้งบุญทั้งอ้อยน้ำกัน จากคุณพี่พาลสุดกฐินห้าร้อยคะแนนค่ะสาธุบาทกฐินบาทน้องดาวคือดอกแกงหน่วยดกใช่ปะ
สาธุ โอ้เป็นกฐินนะครับเป็นงานกฐินบ้าน คุณ พ่อบุญธรรมน้องดาวหรือว่าหนุ่มเสกของเรานะครับผมเป็นงานกฐินนะครับผม
อ่าจากพี่ก้อยอ่ากฐินห้าร้อยคะแนนค่ะ จากพี่ปานีทำบุญห้าร้อยคะแนนค่ะ
สาธุนะครับผม หลั่งไหลครับแฟนครับ เอฟ ซี หลั่งไหลมาทำบุญกันนะครับผมสายบุญ
โอ้กฐินต้นใหญ่มากใช่ค่ะจากคุณพี่พยอมสองร้อยคะแนนค่ะสาธุ
สาธุ
จากคุณพี่อัญชลีหนึ่งพันคะแนนสาธุ
สาธุ
ป้ากฐินต้นนี้ผู้ใดอยากได้บนคือดมคือมวยใหญ่แท้ นะพ่อต้นค่ะ โอ้ค่ะขอบคุณค่ะเพิ่นดีใจน้ำห้าต้นกฐินดกมากเลยเพิ่นว่า
อืม <laughs> เรลัก เรลักทำอะไรครับ <laughs> เรลัก เรลัก
โอ้กฐินกระโดดไฟกระหวานค่ะได้ยินหมุนมา พี่อ้วนร่วมทำบุญสองร้อยค่ะ
สาธุครับ
พี่นัทสองร้อยค่ะ
สาธุ
เดี๋ยวเดี๋ยวมันขึ้นไว้ พี่ก๊อฟห้าร้อยค่ะ
สาธุ
พี่เดือนสามร้อยจ้า
สาธุ
พี่น้ำฝนสองร้อยจ้า
สาธุ
พี่ออนอนห้าร้อยค่ะ เดี๋ยวเด้อ โอ้ยเนาะ
แต่ขนมเจ้าอย่าพวกไปเด้อสาธุเอา แต่ได้ก็แต่ได้ก็โอนมาให้อยู่แล้วนะ สาธุน้ำกัน แต่ไปใช้อีกบ่สั่น
เริ่มแล้วค่ะ
ดาวดาวเพียละ
เริ่มแล้วค่ะเริ่มเพี้ยแล้วเริ่มเพี้ยพอบุญธรรมแล้วค่ะ
เดี๋ยวกันละเดี๋ยวกันละ
เริ่มทีลึงแล้วจากป้าเล็กสามร้อยค่ะ
สาธุ
จากพี่กาญจนาสองร้อยค่ะ
สาธุ
จากป้าวินสองร้อยค่ะ
สาธุนะครับผม สายบุญคักๆสายบุญนี่หลีครับผมวันนี้สุดยอดเลยครับผม หลั่งไหลครับผมจาก
จากพี่
แฟนคลับเอฟ
เอ็มสองร้อยค่ะ
ซีทุกท่านนะครับหลั่งไหลเป็นสายบุญร่วมโมทนาบุญในงานกฐินนะครับในครั้งนี้
จากพี่ทันชนกห้าร้อยค่ะ
สุดยอด
จากพี่แวววาวับห้าร้อยค่ะ
สุดยอดคักอีหลี ครับผม
จากป้าสมควรสองร้อยค่ะ
สาธุ สาธุ
จากป้ากุ้งสองร้อยค่ะ
สาธุ
จากป้าหลุยห้าร้อยค่ะ
สาธุ
ท่านบอก
ปลาแยงปลากระแยง ปลาแยงขอน้ำแน่พี่ดาวขอน้ำแน่ ขอหน่อยขอหน่อย ขอหน่อยขอหน่อย
จากพี่ประสงค์ห้าร้อยค่ะ
สาธุ
จากคุณปานิสลาสามร้อยค่ะ
สาธุ
มันไหลขึ้นน้ำมูลแล้วค่ะตอนนี้ ป้านภาพรทำบุญห้าร้อยแล้วก็อ้อยอีกห้ามัดค่ะ ป้านะภาพรเอ่อทำบุญห้าร้อยอ้อยห้ามัดจ้ะเออข่อยกับสิงายหลังอะละข่อยนั่งก่อน
สาธุ
พี่พิสมัยสามร้อยค่ะ พี่จิ๊บห้าร้อยค่ะ
สาธุ
แม่แตนสองร้อยค่ะ
สาธุ
ไปนั่งกราบเอาบุญเลยเด้อบ่า เอ่อจากพี่ออยห้าร้อยค่ะ
สาธุ
จากพี่อย่างนอกภาษาอังกฤษนี่ สุนีห้าร้อยค่ะ
สาธุ
จากพี่ศรีอมพรสองร้อยค่ะ พี่ปากกาสองร้อยค่ะ พี่ปุกกี้สองร้อยค่ะ พี่น้องนภัสนันสามร้อยจ้า อ้อยเหลือจังมัด โอ้อ้อยเหลือแปดสิบเอ็ดมัด พี่จิตรนภาสองร้อยค่ะ
โอ้ส่วนทางนู้นนอนเจ้าตานอน เจ้าตานอนนะครับฝั่งนู้นเจ้าตานอนนะครับ
เป็นไดดาวเริ่มหมุนง่ายแล้วครับ จากแม่เหมียวเซ้ง หนึ่งร้อยค่ะ จากพี่นุ้ยสองร้อยค่ะ จากพี่มดเอาอ้อยให้ดาวหนึ่งมัดจ้า เสียงก็เปลี่ยนมา จากพี่สุสองร้อยค่ะ ป้าเล็กสองร้อยค่ะ เดี๋ยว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 
พ่อแม่แม่เอฟซีสายบุญนะครับหลั่งไหลเข้ามาสุดยอดเลยครับน้ำใจ
ป้าเล็กเอ็ด อย่างเดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยว
ร่วมทำบุญในครั้งนี้ครับผมวัด เป็นงานกฐินนะครับผม
ป้าเล็กอยู่ตรงไหนอ่ะ
วัดของ พ่อบุญธรรมของน้องดาวนะครับผม หรือว่าพายหนุ่มเสกนะครับ นะครับ
ป้าน้องหนึ่งร้อยค่ะ
โอ้ดาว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 
ป้าเล็กป้าเล็กเปลี่ยนเป็นอ้อยนะอ้อยสองมัดนะ เขาเปลี่ยนเสียงไว้แต่นอเด็กกินหมุน อ่าพี่แอนมาเลเซียห้าร้อยค่ะ ป้าเล็กเป็นอ้อยสองมัดนะ
มีแต่งาสุดยอดครับจะยาวเลยครับ
ยังนะ
โอ้ดาวเริ่มนิ่งนะครับดาวนิ่งเนี่ย
ป้าน้องให้อ้อยพ่อหนุ่มเสกสองมัดจ้า
ชินละชินละ
น้องกี้สองร้อยจ้า คุณพี่สุพินดาหนึ่งร้อยจ้า คุณพี่ จิตตนาพรจินตนาพรหนึ่งร้อยคะแนนจ้า เหลืออ่อยจังมัดค่ะ เหลือเจ็ดสิบหกมัดแล้วค่ะ พี่กมลนัท
นะครับ โอ้เติมสั้นกับขนเมืองควานเล็ก
พี่กมลนัทห้าร้อย
คนเดียวเอามาสองเชือกเลยครับ
พี่กันตพัฒน์สองร้อย
โอ้สุดยอดเลยครับ เก่งมากเลยนะควานเล็ก
จ้า
ปีนึงก็ได้
แม่ครูโบห้าร้อย พี่จิ๊บห้าร้อยค่ะ พี่จิ๊บส่งแล้วทางนี้นี่มาแล้ว หน้าใหม่ มาก็พี่จิ๊บไงห้าร้อยไปแล้ว
โอ้ดาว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 แล้วกระดิบกระดิบไปแล้วกระดิบไปแล้ว ไม่กลัวแล้วผมไม่กลัวแล้วผมเริ่มชินแล้ว
อ่าคุณวิไลหนึ่งร้อย
อ่า วันปีอย่าสับสนนะ อย่าสับสนนะ เออไว้กับไว้กับพระคุณอย่าสับสนนะ
อ่า เอฟ ซี ใหม่น้องดาวสองร้อย
ครับ รู้จักงานเลยไหม
เริ่มแล้วเริ่มวิ่งแล้ว
นี่ นี่
เริ่มแล้วเริ่มแล้วก้าวเล่าแล้วเริ่มแล้ว
โตไปงาผมจะยาวใหญ่เหมือนนี้ไหม ว้าวหรือเปล่า
ไปแล้วก็เล่าอยากได้งานแบบนี้
เริ่มแล้ว
เออ
อืม
อยากได้งานแบบนี้แน่
ค่ะได้ค่ะครูโบเข้าบัญชีแม่เย็นจ้า ค่ะเริ่มแล้วเริ่มจะเริ่มสัมผัสงานแล้วค่ะ มีอีกบอนอ ขอบคุณ เอฟ ซี พันเก้าร้อยยี่สิบแปดท่านนะคะที่รับชมอยู่ตอนนี้
ถ้าเมซีไม่
ป้าเก๋สามร้อยจ้า
ถ้าเมซีไม่สะดวกนะครับ วันหน้านะครับเราสามารถทำวัดหน้าก็ได้นะครับไปเรื่อยๆไปเรื่อยๆนะครับ
วันหน้าก็ได้ ไปเรื่อยๆค่ะเรื่อยๆ
ดูครับน้องดาว ห้อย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 ทำอะไรทำอะไรน้อง
มีอีกไหมคะ
<laughs> กระจับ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 เฮ้ยกระจับแล้วกระจับแล้ว
อ้อยค่ะเจ็ดสิบหกค่ะประสันพี่เพนสามร้อยจ้า
ไปไปว่าไม่จบไปไปไกลพนักความเพียบดีกว่า
อาจากคุณพรพเยาหรือคุณเจี๊ยบหนึ่งร้อยคะแนนจ้า เวลาจะเป็นนางง่าเด้อลูก
เฮ้ยดูอ้วนอ้วนไปทำอะไรอ้วน
คุณสายสุดาห้าร้อยคะแนน
<laughs> อ้วนทำอะไรอ้วน เออครับอ้วนนะโอ้ยโอ้ยโอ้ยดื้อขี้ดื้อจะแล้วลูกใครนอนเนี่ย อ่า
สุดยอดค่ะสุดยอดนี่พี่น้องดาวสุดยอด ขอบคุณค่ะพี่ลินขอบคุณค่ะ จากคุณพี่จินตนา จากคุณพี่จินตนาร่วมห้าร้อยจ้า
เดี๋ยวสำหรับคลิปวิดีโอนี้ก็ขอบคุณมากๆนะครับก็อย่าลืมกดไลค์กดแชร์กดติดตามกดกระดิ่งช่องพัง
โอ้แบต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 หมดหมดเหลือสามเปอร์เซ็นต์
ปีใหม่ Channel เป็นกำลังใจให้ครอบครัวของเรานะครับผม สำหรับคลิปวิดีโอนี้ขอบคุณน้ำใจจากแฟนคลับ เอฟ ซี ที่ร่วมสายบุญวันนี้
สงสารเจหมุนเอาไว้ยี่สิบมัดจ้า
นะครับผม ไว้เจอกันคลิปวิดีโอหน้านะครับผม
จากพี่สุดใจจ้าขอบคุณค่ะ
สำหรับคลิปวิดีโอนี้ก็ บ๊ายบายสวัสดีครับ